สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ 12 มิถุนายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นโกดอยคูดพบโรซาริโอ คู่ที่ 2 มาริฮามพบวาซ่า VPS คู่ที่ 3 คู PS พบฮากา และคู่สุดท้ายสหรัฐอเมริกาพบบราซิล แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทำมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเราสามารถ แอดไลน์มาได้ที่ @arm88 มันเริ่มที่คู่แรกระหว่างโกดอยคูดพบโรซาริโอ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านโกดอยคูดแข่ง 14 นัดชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 3 อยู่หัวตาราง ส่วนทางด้านโรซาริโอแข่ง 14 นัด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 21 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งทั้งสองทีมต่างคว้าชัยชนะไปได้ฝ่ายละ 2 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโกดอยคูดแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านโรซาริโอแข่ง 10 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 3 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากโกดอยคูดแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 4 ส่วนทางด้านโรซาริโอแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งแพ้ 4 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 เสมอ 4 และต่อไปเราไปดูต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากโกดอยคูดจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านโรซาริโอจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นกัน ผลสกอร์ที่คาดโกดอยคูดเปิดบ้านชนะ 3-0 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างมาริฮามพบวาซ่า VPS ก่อนอื่นเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อน โดยจะเป็นฝ่ายของวาซ่า VPS ที่คว้าชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอ 1 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง 4 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากมาริฮามแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้ง 4 ส่วนทางด้านวาซ่า VPS แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากมาริฮามแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ส่วนทางด้านวาซ่า VPS แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดวาซ่า VPS บุกชนะ 2-0 มาต่อที่คู่ที่ 3 ระหว่างคู PS พบฮากา ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน เริ่มจากคู PS แข่ง 11 นัดชนะ 7 เสมอ 4 ไม่แพ้เลยอยู่หัวตาราง ส่วนทางด้านฮาก้าแข่ง 10 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของคู PS ที่คว้าชัยชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอ 1 จาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากคู PS แข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้ง 4 ส่วนทางด้านฮาก้าแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ต่อมาเรามาดูราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากคู PS แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 5 ครั้งแพ้ 1 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 5 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านฮาก้าแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดคู PS เปิดบ้านชนะ 4-0 มาตอนที่คู่สุดท้ายระหว่างสหรัฐอเมริกาพบบราซิล ก่อนอื่น เราไปดูผลการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อน ซึ่งผลเป็นเอกฉันท์บราซิลเป็นฝ่ายชนะ 4 เกมรวดใน 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราไปดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากสหรัฐอเมริกาแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านบราซิลแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ผลสกอร์ที่คาดบราซิลบุกชนะ 3-0
ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย